เออ นี่ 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 โอเค สวย เป็นไงครับ เราสู้ไม่ได้เราต้องหมาหมูครับทุกคน เออ เออ มา มา อาถอกครับ อาถอก อุ้ย มันพุ่งหนี มันพุ่งหนี โอเค เอ้ย โอเค อุ้ย ขอโทษเพื่อน อ้าว มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับน้อง gwen นะฮะ มา แม่สาวกรรไกรทองนะฮะ ฉันจะเย็บผ้าให้พวกเธอเองนะ <laughs> เออ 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 ตีเป็นคนเดียวเหรอ <laughs> แต่เจ็บเหมือนกันเด้อ เออ โอ้โห ตีไม่เข้าเลยว่ะทุกคน <laughs> สวยเลยครับ สวยเลย เฮ้ย โอ้โห นี่ นี่ เป็นไง ตายดิครับผม <laughs> แหม เราเนี่ยตายครับผม 365 มา แผ่รังสีตัดฮิวเราต้องมาแล้วครับทุกคน โอเค เออ เออ นี่ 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 โอเค สวย เป็นไงครับ เราสู้ไม่ได้เราต้องหมาหมูครับทุกคน <laughs> เราสู้ไม่ได้เราต้องเรียกเพื่อนมาช่วยอย่างนี้แหละครับผม แต่ skill 2ตัวนี้คือดีมากๆเลยเด้อทุกคนเด้อ มันจะได้นี่เลยเห็นไหม ได้รับค่าเกราะกับค่าต้านทานเวทตั้ง26เนี่ย แล้วก็เวลาใช้นะครับ มันจะเรียกว่าวางไว้ใช่ไหม แล้วพอกดใช้อีกทีหนึ่งอ่ะ มันจะกลับมาหาตัวเราครับ นี่ ขอโทษครับพี่ เอ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย มันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โห เฮ้ย มันแฟดเอาเลยนะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป โอเคครับผม อันแน่ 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 อุ้ย จะตายเอา <laughs> จะตายเอาด้วยนี่ เฮ้ย ว่าได้นะ มา ล่อ เขาเรียกว่าล่อครับทุกคนครับผม นี่ เออ โอเคครับผม นี่เห็นไหม บอกแล้วครับว่าล่อ <laughs> บอกแล้วไปหิวซะแล้วไง แม่ มา ไม่รู้ว่าเอาลิฟต์หรือเปล่านะ นี่ไง นูนูมาแล้ว นูนูมาแล้วครับผม สวัสดีจ้า นี่ชิดขอบไว้ ชิดขอบไว้ เฮ้ย ชิดขอบไว้ บอกแล้วว่าชิดขอบไว้นะฮะ โอเค เฮ้ย แต่ว่าป่ามาครับ ป่ามาครับ เฮ้ย มาไหมนี่ มาไหม มาไหม เอา โอเค มา ฮึมมาครับ เออ มา อาถอกครับ อาถอกอุ้ย มันพุ่งหนี มันพุ่งหนีโอเค เอ้ย โอเคโอ้ยขอโทษเพื่อน ขอโทษ ขอโทษทีเฮ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โห เซตมากด skill 2ไม่ทันฮะ อุ้ยแต่ข้างล่างบวกมันเกิน <laughs> ข้างล่างก็บวกมันเกินนะฮะ แต่มีวอร์ดอยู่เรามี TP ครับผม เออ เอ้ย เอ้ย นี่ นี่ นี่เฮ้ย โอเค เฮ้ย โอ้โห ทีเดียว ไม่ตายได้ไงวะ ไม่เป็นไรครับผม อันนี้แค่ทีเดียวอ่ะ เอาเลยดีไหมนี่เอาเลยดีไหมนี่ นี่ตัว <laughs> นี่ตัว มันแค่นั้นตัวทุกคน <laughs> มันแค่นั้นตัว เฮ้ย มาแล้ว โอเค ไปแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ไปนู่นแล้วโอเค มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ย นี่ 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 โอเค ไหน อุ้ย อุ้ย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  มาแล้ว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  โอเค สวยครับ สวยครับเซตก็ไม่รอดฮะจังหวะนี้อุ้ยเสียดายนูนูได้ลิฟต์ไปครับโอเค เอา โอเค อุ้ย เยอะเลย มา นี่สวยครับ สวยเลยโอ้โหเนี่ยเขาเรียกว่า 4-1 อ่ะครับผม <laughs> เฮ้ย สวยโอ้โหไปมือผีฮะ ตัวนี้ว่าไปมือผีครับผม อันแน่ ไปครับไปครับ เอ้ย มาไหมน่ะ นี่ นี่ โอเค <laughs> แหมดักดักดัก เออ เอาให้หมด โอเค เฮ้ย โอ้โห นี่ นี่ เออ สวย อุ้ย อุ้ย น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ มานกเกิด นกเกิด นี่ อุ้ย ตายปะเนี่ย อุ้ย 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 ไม่ตายด้วย <laughs> พอละมั้งเพื่อน โอ้โห นกอย่างเกิด นกอย่างเกิด โอเคครับ ดันป้อมครับ เฮ้ย สวัสดีจ้า เฮ้ย โอ้โห นี่ นี่ ไม่รู้ ไม่รู้ตายไม่ตายครับผม นี่ เฮ้ย เฮ้ย รอด้วยพี่ เออ โอ้โห สุดยอด แอสซิสต์กระจาย <laughs> จัดเลย จัดเลย มา แมตช์นี้มาดีครับผมนะ รีบ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว อ่าฮะ อ่าฮะ เอาจังหวะนี้นูนูควันหลงฮะ ไก่หลงหรือเปล่า แต่ว่า โอ้โห ป่ามันแรงเกินไปหรือเปล่า ทีมเรา เอาไม่อยู่ ฉุดไม่อยู่แล้วครับผมนะ เปิดมังกรไปเลยครับผม นี่ นี่ อ้อมหลังมาแล้วครับผมนะ อ้อมหลังมาแล้วจังหวะนี้ เอา เออ เฮ้ย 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 ข้างหลัง ข้างหลัง นี่ นี่ โอเค นี่ โอเค สวยเลย เฮ้ย หลบดีๆเพื่อน เฮ้ย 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 มา ใครยิงเพื่อนฉัน ใครยิงเพื่อนฉัน จังหวะนี้ครับผม มีป้อมเกาะเฉยๆนะ มีป้อมเกาะเฉยๆนะ เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย เอาแล้วครับผมนะ ดึงโดนมาจังหวะนี้ ซาย่าผ่อนนกไปแล้ว โอ้โห แทบจะไม่ต้องลงไปเลยนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เซต เฮ้ย เซตหายเลย เฮ้ย โอ้โห มันเกินไปหรือเปล่าทีมนู้น ต้องยอมได้แล้วล่ะทีมนู้นน่ะ โอ้โห เรียบร้อยครับผมนะทีมนู้น ไม่น่ารอดแล้วครับผมนะ GG ฮะ โอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ใครที่ชอบนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า